แล้วก็ชั่วโมงนี้ฮะกับลูกทุ่งพาเพลินครับ ดูแล้วจะถูกใจเสี่ยจิ๊บจากสุพรรณมากเลยฮะ
ยังลืมเธอไม่ได้ ต้อง
เสี่ยจิ๊บนี่นิยมลูกทุ่งลูกทุ่งฮะ
คา เป็นไงบ้างสาวเมื่ออยู่กับเขารู้สึกดีไหม เขาดีต่อเธอเหมือนที่เคยทำให้เธอเรื่อง
และสำหรับเสี่ยจิ๊บนะฮะดีเจขอแซวเป็นกรณีส่วนตัวแล้วกันนะครับ
ใจได้เธอคืนไปแต่ไม่ดูแล
เสี่ยจิ๊บเขามีคติประจำใจฮะ
ส่วนพี่ก็ทุกข์หนักเหมือนขาดหลัก
เด็กๆนี่ก็เปรียบเสมือนผ้าขาวของชาติฮะ
เมื่อตี
แต่เสี่ยจิ๊บนี่ชอบแต้มสีบนผ้าขาวฮะ
ก็เจ็บ
<laughs>
แค่
เออ
ชีวิตรำร้องรักเพียงเธอคนเดียวแน่วแน่ แม้
ใจมันรักใช่ไหม
ที่เหลือเพียงแค่ลมหายใจที่ไม่อยากมี ที่โทรมานี้เพราะบังเอิญที่มีหัวใจ
เย้
มันอดเป็นห่วงไม่ไหวกลัวเธอเสียใจเหมือนก่อนหน้านี้ คนไร้ค่าของเขารู้หรือเปล่าคือหัวใจพี่ เมื่อเธอเลือกเขาชาตินี้ถ้าชาติหน้านี้เลือกพี่ได้ไหม ถามไทยแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะนอนฟังเสียงน้ำตา หากรบกวนเวลาของเธอกับเขาขอโทษด้วยใจ พี่จะห่วงเธอกลัวต้องเจอวันที่ร้องไห้ เพราะพี่รู้ดีแก่ใจว่าเจ็บแค่ไหน
ยกกันไปเรื่อยๆครับกับลูกทุ่งพาเพลินฮะ โยโย่ คนเดียวก็มันได้ฮะ โยกเว้ย
โทรมานี้เพราะบังเอิญที่มีหัวใจ มันอดเป็นห่วงไม่ไหวกลัวเธอเสียใจเหมือนก่อนหน้านี้
และสำหรับเบรกสองนะฮะ
คนไร้ค่า
เดี๋ยวเตรียมรอพบกับดีเจคิวฮะ
หรือเปล่า
และเบรกสามดีเจกิตครับ
เมื่อเธอเลือกเขาชาตินี้ถ้าชาติหน้านี้เลือกพี่ได้ไหม
กับสุดยอดดีเจจากกาญจนบุรีฮะ
แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะนอนฟังเสียงน้ำตา หากรบกวนเวลาของเธอกับเขาขอโทษ